กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวตัวใหม่จาก Map Project Blue Lock นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูตัวละครกันดีกว่า เพราะว่าช่วงเมื่อวานเนี่ยผมสุ่มได้มานะครับเป็นตัวเอ่อซอมบี้นะครับผมเพิ่งสุ่มได้ประมาณเมื่อวานนี่แหละ เพราะว่ามันโอกาสออกอ่ะมันน้อยมากเลยนะ ดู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 โอกาสเนี่ยประมาณ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับค่อนข้างที่จะอืมออกยากนะครับเห็นใน Discord แชทไทยเนี่ยเห็นเขาบอกว่ามันออกยากมากเลยนะครับ map นี้เนี่ยทุกคนอาจจะไม่ค่อยได้ยินหรือว่าไม่ค่อยเห็นนะครับเพราะว่าคนเล่นค่อนข้างที่จะพอพอมีอยู่นะแต่อาจจะไม่ได้รู้จักในวงกว้างขนาดนั้นนะครับที่ผมมาเล่น map นี้นะครับก็เพราะเอ่อมัน gameplay มันค่อนข้างที่จะสนุกนะครับแล้วก็ตัวคนพัฒนาก็เป็นคนไทยด้วยนะครับโอเคเดี๋ยวเข้าเรื่องกันดีกว่าเดี๋ยววันนี้เรามารีวิวตัวละครใหม่กันดีกว่านะครับที่เพิ่งเข้ามาใน Project Blue Lock นะครับโอเคครับผมก็เดี๋ยวเรามาดู skill ของตัวซอมบี้นะครับเป็นตัวใหม่ของ map Project Egoist นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับ skill Z นะครับผมก็จะเป็นการเลี้ยงนะครับปึ๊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 บ อ่าแบบนี้เลยนะครับเวลาก็ประมาณประมาณ สี่ถึงห้า วินะครับค่อนข้างที่จะนานอยู่นะไม่สามารถแย่งได้นะครับเลี้ยงแบบยาวๆเลยนะครับ ห้า สี่ สี่ถึงห้า วินะครับเลี้ยงยาวๆเลยเนาะมีข้อเสียไหมมีนะครับข้อเสียก็คือเดินช้านะครับเห็นไหมมันไม่ได้เร็วเลยนะครับทุกคนเห็นปะไม่ได้เร็วเลยนะครับคือโดนแย่งได้ได้เลยนะครับโดนแย่งได้อยู่นะเดี๋ยวเรามาดู skill Z กันดีกว่านะครับ skill Z มันก็จะเป็นประเภทแบบว่าโหม่งนะครับ มันจะโหม่งแบบนี้เลยนะ นี่แบบนี้เลยนะครับผมแต่ต้องให้ ศัตรูแบบเด้งบอลนะครับผม ปึ๊บนี่ มันจะเด้งอย่างนี้เลยนะไม่ศัตรูก็เพื่อนแต่ผมไม่ไม่เคยใช้กับเพื่อนเลยแบบว่าเด้งบอลอ่ะ อ่ะเดี๋ยวเราดูนะครับเด้งบอลปุ๊บอ่าแบบนี้เลยนะครับผมมันจะเด้งซ้ายขวาก็ได้นะทุกคนไม่ไม่จำเป็นต้องเด้งแค่ทางขวาอย่างเดียวนะเด้งซ้ายขวาได้หมดนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดู skill C กันดีกว่า skill C มันจะเป็นแบบอ่ามันจะแย่งนะครับอ่ะแบบนี้นะครับผม ผมจะแย่งนะครับปุ๊บปั๊บปั๊บปั๊บอ่ะมันจะแย่งกด skill C แล้วพุ่งเข้าไปมันจะแย่งนะครับพุ่งไกลไหมก็ประมาณนิดนึงนะครับ แต่สำหรับผมมันยังสั้นๆอยู่นะ แต่ก็ระยะปานกลางนั่นแหละผมว่าจึ๊บเนี่ยกลางๆครับ แต่ถ้าศัตรูฉีกออกขวาหรือฉีกออกซ้ายเนี่ยเราก็ตามไม่ทันแล้วนะ เนี่ยแต่ถ้าแบบตรงๆต่อหน้าเราก็ได้อยู่ครับ อ่าโอเคเดี๋ยวเรามาดู skill ultimate กันนะครับผม skill ulti นะครับโอเคกดเลยนะครับผม นี่โหค่อนข้างทำดีอยู่นะ
私とサッカーをしませんか？
มาเล่นกับฉันหรือเปล่า
くれ。
เกมมันนี่ เออ เท่นะครับผม ค่อนข้างที่จะเท่เลย เดี๋ยวเรามาดู skill ulti กันบ้างว่ามันมีอะไรเพิ่มมาบ้างจากปกตินะครับ มันจะมีอยู่สาม skill นะครับ ก็คือ skill X skill C แล้วก็ skill V นะครับ ส่วน skill Z ก็จะเลี้ยงปกตินะครับ เลี้ยงปกติเลยนะ มันจะไม่ได้มีอะไรเพิ่มนะครับ แต่แต่ผมก็ไม่ชัวร์เหมือนกันว่ามันจะมีอะไรเพิ่มหรือเปล่านะเดี๋ยวไม่น่ามีนะครับ เพราะว่าผมลองแล้ว โอเค เดี๋ยวเรามาดู skill Z ดีกว่า skill Z นะครับ เราต้องรอจังหวะที่ศัตรูมีลูกบอลนะครับ นี่
よう、マイケル。
ปึ๊บ ไม่รู้ว่ามันมีสองแบบหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวลองให้มือประตูโยนมานะครับ แล้วเรากด X ดูนะครับ ปึ๊บ อ่า ใช่ครับ กด X มันจะมีสองแบบ อืม skill X อะ อืม มันจะเป็นการเด้งนะครับ ไม่ใช่แย่งเหมือนตะกี้นะฮะ มันจะมีสองแบบนะ skill X อะ มันจะมีแย่งแล้วก็ skill ที่แบบว่ามีใครโยนบอลมานะครับ หรือว่าบอลลอยอยู่บนอากาศอยู่ แล้วเรากดตัว X อ่า ประมาณนั้นครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดู skill C ดีกว่า skill C ก็จะเป็นการแย่งเหมือนกันนะ เหมือนกับตัว X เลย ปึ๊บ มันจะพุ่งไปนะ
よう。
นี่โคตรเท่ครับ ปึ๊บ เลี้ยงตีลังกา อ่า เป็นการคีบบอลเท่เลยนะ แต่ผมไม่รู้ว่ามันจะลอยเหมือน skill X เลยไหม แบบว่ามีคนโยนโยนบอลมาแล้วเรากด C ปึ๊บ ไม่น่าได้นะครับทุกคน ไม่ได้ ไม่ได้ครับ ไม่ได้ ไม่ได้ มีแค่ท่าเดียวนะ skill skill C อ่ะ โอเค ส่วน skill V นะครับ ก็จะเหมือนตัว skill X เลย มีสองแบบนะครับ ก็คือลูกบอลที่ลอยอยู่ ไม่ก็เราไม่ได้จับบอลอะประมาณนี้นะครับ ไม่ได้จับบอลนะ แล้วกดตัว V มันจะเตะเลยนะครับ
うまい。
นี่ ปิง อ่ะ จะเป็นการเตะระยะไกลนะครับ ลูกมันจะโด่งๆหน่อยนะทุกคน ทุกคนต้องกะประมาณกลางๆนะครับ แล้วก็ฝั่งที่ศัตรูไม่ได้ยืนอยู่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่ากะยังไงให้มันพอดี ผมว่าประมาณเส้นดำๆนี่ก็โอเคแล้วนะ ประมาณเส้นดำๆเนี่ย กะกลางๆประตู เพราะว่าลูกมันจะโด่งๆหน่อย อ่ะ ประมาณนี้
うまい。
ปึ๊บ มันจะเตะไปเลยนะครับ นี่เข้าแน่นอน เห็นปะมัน มันจะโด่ง โด่งเกือบโดนคานประตูอยู่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ถ้า ถ้าจะกะนะ โอเค ต่อไปนะครับ ก็จะเป็น skill V ที่ศัตรูจะต้องมีลูกบอลนะครับศัตรูนะครับศัตรูนะทุกคน ไม่ใช่แบบว่าตัวเรานะ ถ้าตัวเราอ่ะ มัน มันจะใช้ไม่ได้นะ เห็นปะเรากดไม่ได้เลย เห็นปะเรากดไม่ได้เลย เราต้องให้มีศัตรูนะครับ ตัวมีบอล ปั๊บ
ワセレスさんで呼んでもいいですか？
นี่ โคตรเท่ครับ
君の価値はゼロじゃないのか。
แล้วก็จะเตะนะครับ เพราะลูกนี้น่าจะรับได้นะ เออ ลูกนี้รับได้นะครับ เพราะว่า เอ่อ มุมของมือประตูมัน <laughs> มันระยะใกล้อยู่ครับผม เราต้องกะ skill ของ ulti อะ มัน มันจะเหมือนกันเลย ทั้งสองแบบ ไม่รู้ว่าเหมือนกันหรือเปล่า ผมก็ไม่ชัวร์เหมือนกัน เดี๋ยว เดี๋ยวเรามาดูดีกว่าว่ามันกะเหมือน skill V แบบที่มีลูกบอลต่อหน้าไหม อ่า เดี๋ยวเรามาดูนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแบบศัตรูมีลูกบอลนะครับ โอเค
ワセレスさん。
อืม
呼んでもいいですか？
ยิ้มให้ด้วย ยิ้มให้ด้วย เยาะเย้ย
いや、価値はゼロじゃないのか。
เออ เตะไปครับ ปึง อ่า เหมือนกันนะ ลูกมันจะโด่งๆนะครับผม ก็แล้วแต่ทุกคนนะครับว่าจะเอาไปใช้ในรูปแบบไหนนะครับ เอาไว้เคาน์เตอร์ศัตรู ผมว่าใช้ได้นะครับ เอาไว้เคาน์เตอร์ศัตรูแบบจังหวะที่ศัตรูแย่งบอลเรานะ นี่ แล้วเรากด อ่า
で呼んでもいいです
ได้นะครับได้ได้ มันจะมีอยู่สอง skill ที่ใช้ได้ก็คือ skill V แล้วก็ skill X นะครับ
いや、価値はゼロじゃないのか。
โอเค เอาใหม่ ปึ๊บ อ่า ลืมบอกไปเลยนะครับ มันมีท่า เอ็ม วี พี ด้วยนะของไอตัวซอมบี้นะครับ ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่า แต่ผมรู้สึกว่าน่าจะใช่นะครับ มันจะยืนมาแบบดูโอเลยนะทุกคน ถ้าถ้าเราได้ เอ็ม วี พี ใช่ไหม เราจะได้ เอ็ม วี พี กับคนในทีมเราอีกคนหนึ่งที่ก็คือลองลองจากเราอ่ะ อ่า มันจะมายืนแปะมือกัน เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่า มัน มันเท่ไหม ปั๊บ โอเค ทุกคนมาดูกันนะครับผม เท่นะ แตะมือ ปึ้ง เท่ครับ เท่ มี and bro อะ มี and bro อะ โอเคครับทุกคน เดี๋ยวเราไปดูการเล่นของผมดีกว่าว่าผมจะเล่นยังไงนะครับ โอเค skill ครับ skill แย่งมาปุ๊บ เตะ ปั๊บ เลี้ยงก่อน ฉีกขวา ปุ๊บ เตะ เรียบร้อยครับ อ่า เขาเสีย เขาเสียแย่งไปแล้ว เขาเสีย skill สามมาแล้ว เราเล่นเลยครับ เราจะได้ ulti แล้วนะครับ เราเล่นกด ulti เลย โดนผมครับ
私とサッカーをしませんか？
ผม ulti เลยนะ จังหวะนี้เรา เราได้เปรียบมาก กด C พุ่ง ปึ๊บ พุ่ง ulti เลยครับ โดนผมอะ บูม เรียบร้อยครับ โดน ส่งไป เพื่อน เอา เพื่อนวิ่งมาทำไม เอา เอาลูกไปเอาลูกบอลนะ เอา โอ้โห เนี่ยเห็นไหม มันวิ่งตามทันนะทุกคน โคตร ยังไม่ได้ถือว่าโกงขนาดนั้นนะ โดน ซัด โอ้โห โอ้ ปั่นโค้งไม่เข้า ปั่นโค้ง เอ้ย ปั่นโค้งชนคาน เข้า โอ้โห ไอเวน รอเขาเด้งบอลนะครับ นี่ไง โดนผมสวน เป็นไง บอกแล้ว skill นี้มันโกงจริงครับ ใครจะเตะเข้าโกไม่มีหรอกครับ กดตัว X กดตัว X สวนทั้งนั้นน่ะ เออ เดือดจริงครับ เดือดจริง เดือดจริง ก็จบรีวิวกันไปแค่นี้นะครับ ทุกคนต้องขอบคุณมากๆเลยนะครับ ที่ดูจนจบ ฝากกดไลค์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ยังไงก็อยากให้ผมรีวิวตัวไหนใน map Project Egoist นะครับผมก็คอมเมนต์มาบอกได้นะครับผม ยังไงก็ไว้เจอกันนะครับผม บ๊ายบายครับผม เจอกันครับ